สวัสดีทุกท่านครับสำหรับในคลิปนี้ครับจะขอพาทุกท่านครับมารู้จักกับผลิตภัณฑ์สารสกัดจากชาเขียว Tegreen เก้าสิบเจ็ด ครับ โดยสารสำคัญในชาเขียวครับเราจะสามารถพบได้เป็น ห้า ชนิดนั่นก็คือโกโลคาเตชินหรือ จี ซี อีพิคาเตชินหรือ อี ซี อีพิคอโลคาเตชินหรือ อี จี ซี อีพิคาเตชินกอเลตหรือ อี ซี จี และอีพิโกโลคาเตชินกอเลตที่เรียกว่า อี จี ซี จี ครับโดยคาเตชินที่พบได้มากและมีฤทธิ์สูงที่สุดคือสาร อีพิโกโลคาเตชินกอเลตหรือ อี จี ซี จี นั่นเองซึ่งมีความสำคัญในเรื่องของการออกฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระครับ ประโยชน์หลักๆของชาเขียวเลยเน้นย้ำอีกครั้งนั่นคือเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระครับนั่นจึงส่งผลให้ต้านอนุมูลอิสระให้กับทุกเซลล์รวมถึงเซลล์ผิวส่งผลดูแลสุขภาพผิวด้วยได้ด้วยนั่นเอง และผลิตภัณฑ์ Tegreen เก้าสิบเจ็ด ครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีสารสำคัญจากชาเขียวสูงถึง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โดย หนึ่ง เม็ดครับของ Tegreen เก้าสิบเจ็ด มีคุณค่าของสารอาหารคาเตชินเทียบเท่ากับชาเขียวเข้มข้น เจ็ด ถ้วยเลย นอกจากนี้ครับยังปราศจากคาเฟอีนและครับยังได้มีงานวิจัยต่างๆอย่างมากมายจึงได้ถูกบันทึกอยู่ในตำรายาอ้างอิงทางการแพทย์สากล พี ดี อาร์ อีกด้วย เหตุผลสำคัญเลยที่ทำให้ Tegreen เก้าสิบเจ็ด ครับมีสารสำคัญสูงถึง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นั่นคือการคัดเลือกวัตถุดิบครับโดยวัตถุดิบของ Tegreen เก้าสิบเจ็ด นั้นได้มาจากใบชาเขียวที่ปลูกในมณฑลเจ๋อเจียงซึ่งถือว่าเป็นแหล่งชาอันดับหนึ่งในจีนและบางที่ยอมรับว่าเป็นแหล่งชาอันดับต้นๆของโลกเลยด้วยครับ โดยมณฑลเจ๋อเจียงนั้นจะปลูกชาครับโดยใช้วิธีการที่เป็นธรรมชาติแท้มีการควบคุมคุณภาพดินจำกัดการใช้สารเคมีไม่มีการใช้ปุ๋ยเคมีไม่มีการใช้ยากำจัดศัตรูพืชครับเรียกว่ากำจัดการใช้สารเคมีอย่างเข้มงวดเลย แล้วก็จะคัดเฉพาะยอดใบชาอ่อนคู่ที่หนึ่งและสองเท่านั้นครับซึ่งให้สารสำคัญที่เข้มข้นสูงสุด ดังนั้นหากท่านต้องการดูแลสุขภาพเสริมสารต้านอนุมูลอิสระจากชาเขียว Tegreen เก้าสิบเจ็ด พร้อมเป็นคำตอบให้กับท่านอย่างแน่นอนครับ